Hello เพื่อนๆออมมี่ทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านแอร์อีกแล้วนะคะ ซึ่งสบายใจมากเลย เพราะว่าแอร์เย็นฉ่ำมาก ซึ่งวันนี้ออมมี่เปิดแอร์ของยี่ห้อ Star Air นะคะที่อยู่บนหัวตรงนี้เลย เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้อย่าไปดูเครื่องอื่นนะ เย็นฉ่ำมากเลยนะ เพราะว่าเปิดแค่ ยี่สิบห้า องศาเอง และที่สำคัญเสียงเงียบมาก ไม่กวนสมาธิเวลาที่ออมมี่ทำงานเลย ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยแบบอยากได้แอร์เย็นๆเงียบๆไม่กวนเวลาเราทำงานหรือว่าไม่กวนเวลาเรานอนหลับตอนกลางคืนเนี่ยสามารถซื้อเครื่องนี้มาติดตั้งที่ห้องนอนหรือห้องทำงานหรือห้องไหนๆก็ได้ตามใจคุณนะคะ ราคาไม่แพงหรอก ราคาถูก แล้วก็คุณภาพดีนะคะ ถ้าซื้อแล้วเนี่ยคุณจะต้องติดใจเหมือนที่ออมมี่ติดใจนะคะ บ๊ายบาย